มีวิธีทำกระเป๋ารูดน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ มาชมวิธีทำค่ะ ตัดกระเป๋านะคะ ผ้าให้ได้6ชิ้นนะคะ เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ ทั้งซับในด้วยนะคะ แล้วเราก็เย็บ ตรงนี้เป็นก้นกระเป๋านะคะ เย็บขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เย็บอย่างนี้ต่อกันให้ได้3ชิ้นสลับสีนะคะ นี่ก็สลับสีนะคะ จะได้สวยงามเนาะ เราก็เย็บ3ชิ้นนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็เย็บอีก3ชิ้นแล้วมาประกบกันค่ะ เย็บเหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้เลย ประกบกัน เย็บเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเราเย็บแล้วนะคะ เราก็เย็บซับในด้วยนะคะ ซับในก็ตัด6ชิ้นนะคะ6ชิ้นแล้วก็เย็บเหมือนกันเลยค่ะ รูปทรงของกระเป๋านะคะ จะเป็นมุมสามเหลี่ยมนะคะ ควรจะเย็บเป็นมุมนะคะ ถึงจะสวย เสร็จแล้วเราก็นำซับในนะคะ ที่เราเย็บเป็นทรงเดียวกันนี่แหละค่ะ นะคะ มาเข้าซับในเลยค่ะ เย็บกลับนะคะ แต่ต้องเว้นช่องข้างบนไว้หน่อยนึงนะคะ เพื่อเป็นการกลับกระเป๋านะคะ ค่ะ เมื่อเราเย็บแล้วนะคะ เราก็เอาก้นกระเป๋านะคะ ซับในกับตัวนอกนะคะ อันนี้มาประกบแล้วก็เย็บให้ติดกันไว้นะคะ กระเป๋าจะได้ไม่เคลื่อนนะคะ เวลาเราใส่ของหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มันจะดูกระชับนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับออกมาค่ะ กลับออกมาแล้วนะคะ เราก็มาเย็บกดคิ้วนะคะ ตรงปากกระเป๋านะคะ เป็นเล่มเล็กก็ได้นะคะ เป็นการเก็บที่เปิดซับในไว้ด้วยนะคะอันนี้ เรียบร้อยกว่ากันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็เย็บไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็วัดจากปากกระเป๋านะคะ4เซนครึ่งลงไปนะคะ เป็น2เส้นนะคะ แล้วก็เว้นตรงกลางนะคะ ตรงกลางนั้นก็คือไว้ใส่หูรูดหรือหูหิ้วนะคะ เย็บเส้นที่1นะคะ เวลาเย็บต้องดึงกระเป๋าข้างล่างด้วยนะคะ ซับในนะ บางทีมันรั้งนะคะ ให้เสมอกันนะคะ มันจะออกมาไม่บิดนะคะ กระเป๋าเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หูหิ้วเลยค่ะ หูรูดหรือหูหิ้วก็ได้นะ เรียกแบบไหนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้กระเป๋างามๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมค่ะ